ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ปรากฏว่าเทศกาลประจำเมืองที่จัดขึ้นได้รับการสนับสนุนจากนิกายผาอัคคีจากจุดนี้จะเห็นชัดว่านิกายผาอัคคีเป็นขุมกำลังมหาอำนาจของขุนเขาอัคคีวิถีรังสรรค์ที่มีการติดต่อและให้การดูแลเมืองอื่นๆอยู่ตลอดเวลา แน่นอนว่ามันแตกต่างกับขุมกำลังภูผาพฤกษาเพราะในอดีตเฉินเซี่ยงพักอาศัยอยู่ในเมืองเพลิงครามเป็นเวลานานแต่ไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับการสนับสนุนจากขุมกำลังภูผาพฤกษาแต่อย่างใด เมื่อถึงเวลานั้นนิกายผาอัคคีจะมอบสิ่งใดเป็นรางวัล เฉินเซี่ยงกล่าวถามอย่างอยากรู้เห็น สำหรับของรางวัลที่นิกายผาอัคคีจะมอบให้ก็คือผลึกเซียนวิถีรังสรรค์หนึ่งก้อนเสี่ยวเอ้อกล่าวแม้กลุ่มอำนาจในเมืองอัคคีจรัสแสงอาจมองว่าสิ่งนี้ไม่ใช่รางวัลใหญ่แต่ด้วยการที่เทศกาลนี้จัดขึ้นในทุกๆหนึ่งร้อยปีก็ทำให้พวกเขาเอาจริงเอาจังในการประกวดเปลวเพลิงเพื่อชื่อเสียง ยามนี้เฉินเซี่ยงรู้สึกสนใจในการประกวดเปลวเพลิงเป็นอย่างมากเนื่องจากผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ถือเป็นสิ่งล้ำค่าสำหรับเขาแต่ยามนี้เขาไม่รู้ว่าจะเข้าร่วมกิจกรรมได้อย่างไร เหลือเวลาเท่าไหร่ก่อนที่นิกายผาอัคคีจะปล่อยกระเรียนเพลิงสี่ปี หลงเสวียอีกล่าวถามซึ่งมันเป็นคำถามเฉินเซี่ยงต้องการรับรู้เช่นกัน อีกสิบวัน เสี่ยวเอ้อกล่าว ในยามนี้เหล่าหญิงงามอยู่ในห้องพักกันพร้อมหน้าพร้อมตาพวกนางร่วมทานมื้ออาหารด้วยสีหน้ายิ้มแย้มเสี่ยวเอ้อที่มองเห็นหญิงงามเหล่านั้นก็รู้สึกได้ว่าทุกคนล้วนเป็นสตรีชั้นสูงทำให้เขานึกชื่นชมในตัวเฉินเซี่ยงที่เพียบพร้อมไปทั้งรูปร่างหน้าตาและความมั่งคั่ง หลังจากเสี่ยวเอ้อจากไปฟงเคอเอ๋อก็กล่าวด้วยรอยยิ้มว่าเฉินเซี่ยงเจ้าสนใจเข้าร่วมการประกวดเปลวเพลิงหรือไม่ หากไม่มีข้อจำกัดใดข้าคิดว่าเจ้าสมควรเข้าร่วมกิจกรรม แน่นอนว่าข้าต้องการเข้าร่วมแต่คิดว่าการชนะรางวัลจะไม่ใช่เรื่องง่ายเฉินเซี่ยงกล่าวเห็นทีว่าข้าจะต้องใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้มาซึ่งของรางวัล ในบรรดาบุปผางามแห่งพระราชวังหยกหลายคนเป็นผู้บ่มเพาะพลังอัคคีเพลิงระดับสูงอาทิเช่นสู้เหมยเหยาในวิธีปรุงยาเซียวเซียงหลินในวิธีกลั่นสร้างส่วนฉินชวงก็คือทายาทแห่งปรมาจารย์โร่จิวหยางที่บ่มเพาะทักษะพลังเพลิงเป็นวิธีหลัก สู้เหมยเหยากล่าวว่าตัวอาคารในเมืองอัคคีจรัสแสงต่างปะทุเปลวเพลิงสูงเสียดฟ้าด้วยกันทั้งนั้นปัจจุบันพวกข้าเป็นเพียงขอบเขตทภพเทพระดับกลางหากจะปะทุเปลวเพลิงแข่งกับคนอื่นๆก็เห็นทีว่าจะไม่ใช่เรื่องง่าย เหอฟงหยวนพยักหน้าใช่แต่พวกเรายังพอมีหวังพวกเรามีทั้งปรมาจารย์วิธีปรุงยาและปรมาจารย์วิธีกลั่นสร้างนอกจากนี้พวกเรายังมีค่อนข้างชำนาญในแง่มุมของยันตราวิธีรังสรรค์ ดี พรุ่งนี้ข้าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากเสี่ยวเอ้อเฉินเซี่ยงพยักหน้าเขาไม่นึกเลยว่าบรรดาบุปผางามแห่งพระราชวังหยกจะมีความสนใจในกิจกรรมประกวดเปลวเพลิงเช่นนี้ หลังจากทานมื้ออาหารเสร็จสรรพพวกเขาก็แยกย้ายกันนอนพักผ่อน เช้าวันต่อมาเสี่ยวเอ้อมาที่นี่เพื่อจัดเตรียมมื้ออาหารแก่พวกเขาแม้เฉินเซี่ยงไม่จำเป็นต้องกินอาหารเบื่อบำรุงร่างกายแต่เขาก็ยินดีที่ได้กินอาหารรสเลิศ เสี่ยวเอ้อเจ้าพอรู้ไหมว่าจะดึงดูดกระเรียนเพลิงสี่ปีกได้อย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เรื่องนี้ข้าไม่สามารถระบุได้แน่ชัดอืมมบางครั้งมันจะลงมาที่เปลวเพลิงที่รุนแรงที่สุดแต่บางครั้งก็ลงมายังเปลวเพลิงที่งดงามที่สุดจะว่าไปแล้วมันเคยลงมาที่หลังคาโรงเตี๊ยมของพวกเราทั้งที่ไม่ได้มีความโดดเด่นในแง่มุมใดเป็นพิเศษเสี่ยวเอ้อกล่าว สมควรเป็นเพราะหลังคาโรงเตี๊ยมของเจ้ามีความสูงกระเรียนเพลิงสี่ปีกที่บอยบินจนเหนื่อยล้าก็เลยลงมาหยุดพักเสียกระมังหลงเสวียอีกล่าวด้วยรอยยิ้มพริ้มพราย แม่นางพูดมีเหตุผลทีเดียวเสี่ยวเอ้อกล่าวด้วยรอยยิ้ม พวกเราเพิ่งเคยมาที่เมืองอัคคีจรัสแสงเป็นครั้งแรกเจ้าช่วยแนะนำสถานที่ขึ้นชื่อในแง่มุมต่างๆให้พวกเราทีเฉินเซี่ยงกล่าว เสี่ยวเอ้อพยักหน้าหากท่านต้องการหาซื้อเม็ดยาข้าแนะนำให้ไปที่ตำหนักมุกอัคคีแต่หากต้องการเลือกซื้ออาวุธและอุปกรณ์ อุปกรณ์เทพข้าแนะนำให้ไปที่หอศาสตราสวรรค์ เฉินเซี่ยงพยักหน้าเขาสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับตำแหน่งและเส้นทางก่อนจะออกจากโรงเตี๊ยมทันที ปัจจุบันเป็นเวลากลางวันทำให้สีสันของเปลวเพลิงไม่โดดเด่นเช่นยามค่ำคืนแต่กระนั้นหลายคนที่เพิ่งเคยมาที่นี่ก็ยังยืนจับกลุ่มดูชมสีสันของเปลวเพลิงอย่างเจริญตา ทำอย่างไรจึงจะดึงดูดกระเรียนเพลิงสี่ปีก เฉินเซี่ยงพึมพำในใจก่อนจะเข้าไปพูดคุยกับผู้คนที่ยืนจับกลุ่มกันแต่เขาไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนื่องจากหลายคนก็เพิ่งมาที่นี่เช่นกัน แน่นอนว่าหลายคนต้องการเสี่ยงโชคในการประกวดเปลวเพลิงแต่ก็ไม่มีใครได้รู้เกี่ยวกับการดึงดูดกระเรียนเพลิงสี่ปีกที่แน่ชัด เชื่อว่ากระเรียนเพลิงสี่ปีกจะต้องสนใจสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอำนาจพลังเปลวเพลิงไปเผิงชวนเฟยกล่าวขึ้น นางเป็นเผ่าพันธุ์อสุรกายวิญญาณจึงมีความคิดเช่นนั้น หรือพวกเราจะให้ฉวนเฟยผันกายเป็นอสุรกายเผิงเหยาส่งนางโบยบินขึ้นไปพร้อมปะทุพลังเปลวเพลิงเพื่อดึงดูดความสนใจของกระเรียนเพลิงสี่ปีก เซี่ยงเอ๋อกล่าวนางเคยเห็นไปเผิงฉวนเฟยผันกายและบินเล่นกับหลงเสวียอีมาแล้ว เป็นความคิดที่ไม่เลวหากกระเรียนเพลิงสี่ปีกเป็นเพศผู้มันก็อาจบินตามฉวนเฟยจริงๆหลงเสวียอีกล่าวด้วยรอยยิ้ม ใช่แล้วด้วยความงดงามของพวกเราต่อให้กระเรียนเพลิงสี่ปีกเป็นเพศเมียมันจะต้องสนใจพวกเราเช่นกันสู้เหมยเหยากล่าวด้วยรอยยิ้ม เฉินเซี่ยงรับฟังแต่ไม่กล่าวอะไรหลังจากไม่สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เขาก็ตรงไปที่ตำหนักมุกอัคคีทันที ตำหนักมุกอัคคีเป็นตัวอาคารสูงตระหานกะเกณฑ์ด้วยสายตาเขาก็คิดว่ามันสูงกว่าโรงเตี๊ยมเสียด้วยซ้ำอีกทั้งยังก่อสร้างในรูปแบบคล้ายคลึงกับต้นไม้ใหญ่ที่แผ่สาขาและด้วยลักษณะดังกล่าวก็ทำให้เฉินเซี่ยงคิดว่ามันเป็นกิจการเม็ดยาที่ค่อนข้างมีรสนิยม เฉินเซี่ยงเดินตรงไปหน้าทางเข้าแต่กลับพบว่าประตูปิดอยู่เสียอย่างนั้น เกิดอะไรขึ้น ตำหนักมุกอัคคีเป็นกิจการเม็ดยาที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไม่ใช่หรือ แล้วไฉนถึงปิดกิจการเช่นนี้ พับผ่าสิข้าอุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกลเพื่อหาซื้อเม็ดยาหัวฉิง ไม่รู้ว่าพวกเขายังดำเนินกิจการอยู่หรือไม่ หากว่ายังดำเนินกิจการอยู่พวกเขาจะเปิดประตูเมื่อไหร่ เม็ดยาหัวฉิง เฉินเซี่ยงที่ได้ยินก็คาดเดาได้ว่ามันเป็นเม็ดยาขึ้นชื่อแต่ทว่าเขาไม่อาจคาดเดาสรรพคุณจากชื่อนั้นได้ เฉินเซี่ยงเจ้าลองสอบถามดูว่าเม็ดยาหัวฉิงมีสรรพคุณเป็นเช่นไร ซู่เหมยเหยากล่าวขึ้น นางรู้สึกสงสัยเหมือนกับเฉินเซี่ยง พี่ชายเผอิญข้าเพิ่งเดินทางมาจากขุนเขาวิถีรังสรรค์อื่นจึงไม่รู้ว่าเม็ดยาหัวฉิงมีสรรพคุณเช่นไรท่านพอจะอธิบายให้ข้ารับรู้ได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามกับชายกลางคนที่ยืนใกล้ๆชายกลางคนยิ้มพยักหน้าเม็ดยาหัวฉิงเป็นเม็ดยาที่ขึ้นชื่อของตำหนักมุกอัคคีหากฟังจากชื่อเม็ดยาย่อมไม่อาจคาดเดาผลสรรพคุณได้แต่มันมีสรรพคุณล้ำเลิศยิ่งนัก เม็ดยาหัวฉิงเป็นเม็ดยาทะลวงระดับในขอบเขตท้าภพเทพหากจะใช้ทะลวงระดับจากขอบเขตท้าภพเทพระดับกลางไปสู่ระดับสูงก็จำเป็นต้องใช้เม็ดยาหัวฉิงหนึ่งร้อยเม็ดชายวัยกลางคนกล่าวอธิบายเม็ดยาหัวฉิงมีราคาเม็ดละสิบศิลาเซียนวิธีรังสรรค์ทุกๆสิบปีข้าจะหาซื้อได้หนึ่งเม็ดและปัจจุบันข้ากินเม็ดยาไปแล้วห้าสิบเม็ดกล่าวได้ว่าข้ามาถึงครึ่งทางของการทะลวงระดับแล้ว เฉินเซี่ยงพยักหน้าเขาเข้าใจได้ว่าเม็ดยาทะลวงระดับมักเป็นที่ต้องการของผู้เชี่ยวชาญและต่อให้มีราคาสูงเพียงใดผู้เชี่ยวชาญย่อมขวนขวายให้ได้มาเพื่อการทะลวงระดับ ตำหนักมุกอัคคีประสบปัญหา ข้าได้ยินว่าผู้เชี่ยวชาญจากภูผาพฤกษาเดินทางมาที่นี่โดยกล่าวหาว่าตำหนักมุกอัคคีละเมิดสูตรเม็ดยาของพวกมันจู่ๆใครบางคนก็กล่าวขึ้น ปรากฏว่าการปิดกิจการมีส่วนมาจากขุมกำลังภูผาพฤกษาเสียอย่างนั้น สิ่งนี้ทำให้เฉินเซี่ยงหันขวับไปมองเจ้าของเสียงทันที ยามนี้ผู้คนที่มารวมตัวกันหน้าทางเข้าตำหนักมุกอัคคีต่างวิพากษ์วิจารณ์ในการกระทำของขุมกำลังภูผาพฤกษาอย่างไม่หยุดหย่อนดูเหมือนพวกเขาเหล่านี้จะรับรู้ว่าขุมกำลังภูผาพฤกษาไม่ใช่ขุมกำลังที่ดี ระหว่างนั้นชายชราผู้หนึ่งได้ปรากฏตัวบนระเบียงชั้นสองของตำหนักมุกอัคคีเขากล่าวลงมากับผู้คนด้านล่างว่าปัจจุบันตำหนักมุกอัคคีจำเป็นต้องปิดกิจการอย่างไม่มีกำหนดแต่หากมีกำหนดเปิดกิจการอีกครั้งพวกเราจะแจ้งให้ทุกท่านรับรู้ เมื่อผู้คนทางด้านล่างได้ยินเช่นนั้นต่างก็ตะโกนสอบถามถึงเหตุผลในการปิดกิจการทันที ชายชราถอนหายใจยาวแล้วจึงกล่าวขึ้นว่าสาเหตุนั้นเกิดจากพวกเราได้ซื้อสูตรเม็ดยาของขุมกำลังภูผาพฤกษาพวกเรานำสูตรเม็ดยามาพัฒนาต่อยทำให้เป็นเม็ดยาที่ดีกว่าแต่หลังจากขุมกำลังภูผาพฤกษารับรู้เรื่องนี้จึง ส่งฝ่ายอาวุโสมาระงับการขายเม็ดยาของพวกเราขุมกำลังภูผาพฤกษามีสิทธิตามสัญญาที่ตกลงกันไว้เบื้องต้นหากพวกเราไม่ยินยอมตามสัญญาย่อมก่อให้เกิดปัญหาที่ร้ายแรง แน่นอนว่าตำหนักมุกอัคคีไม่ได้นิ่งนอนใจพวกเราแจ้งเรื่องไปยังนิกายผาอัคคีแล้วและพวกเขากำลังช่วยหาทางไกล่เกลี่ยอยู่ชายชรากล่าวเสริม หลายคนในที่นี้เข้าใจได้ว่าตำหนักมุกอัคคีเป็นกลุ่มองค์กรธุรกิจย่อมไม่มีความแข็งแกร่งมากพอที่จะต่อต้านขุมกำลังใหญ่เช่นภูผาพฤกษาได้ ดังนั้นพวกเขาจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ไอ้พวกภูผาพฤกษาทำเกินไปจริงๆข้าจำเป็นต้องพึ่งพาเม็ดยาหัวฉิงในการทะลวงระดับแล้วทีนี้ข้าจะหาเม็ดยาได้จากไหน ปัญหาทั้งหมดมาจากขุมกำลังภูผาพฤกษาหึ่มมม ขุมกำลังภูผาพฤกษาใหญ่โตมาจากไหน พวกมันกล้าดีอย่างไรถึงได้สร้างปัญหาในขุนเขาอัคคีวิถีรังสรรค์ หลายคนก่นด่าและสาปแช่งไปยังขุมกำลังภูผาพฤกษาแต่ดูเหมือนขุมกำลังภูผาพฤกษาจะไม่ได้เกรงกลัวอำนาจของขุมกำลังในขุนเขาอัคคีวิถีรังสรรค์สักเท่าใดมิฉะนั้นพวกมันจะไม่กล้าแทรกแซงธุรกิจในเมืองอัคคีจรัสแสงเช่นนี้ เฉินเซี่ยงที่ยืนเงียบๆรู้ดีกว่าใครว่าขุมกำลังภูผาพฤกษาต่ำช้าเพียงใดซึ่งก่อนหน้านี้พวกมันต้องการสูตรเม็ดยาสถานเทพจนออกไล่ล่าตัวเขามิหนำซ้ำมันยังจับตัวหลิงยงไปทารุณกรรม เมื่อหวนคิดถึงเรื่องในอดีตเฉินเซี่ยงก็ยังรู้สึกเดือดดาลไม่หาย หลายคนในที่นี้รู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากซึ่งบางคนออกเดินทางมาจากสถานที่ห่างไกลโดยหมายมั่นว่าจะได้ซื้อเม็ดยาหัวฉิงเพื่อทะลวงระดับแต่แล้วตำหนักมุกอัคคีต้องปิดกิจการอย่างไม่มีกำหนดเสียอย่างนั้น ในระหว่างนั้นใครบางคนได้สังเกตเห็นเหยี่ยวเพลิงขนาดใหญ่บินโฉบมาจากท้องฟ้าระยะไกล นั่นเหยี่ยวเพลิงแห่งนิกายผาอัคคี หมายความว่าบุคคลระดับสูงของนิกายผาอัคคีเดินทางมาที่เมืองอัคคีจรัสแสงใครคนนั้นตะโกนขึ้น ผู้เชี่ยวชาญในขุนเขาวิถีรังสรรค์ล้วนทราบดีว่าผู้เชี่ยวชาญระดับสูงจากนิกายผาอัคคีมักใช้เหยี่ยวเพลิงเป็นพาหนะในการเดินทาง หอหยานเทียนชั้นที่หนึ่ง สองและสามถูกจัดให้เป็นพื้นที่ค้าขายสำหรับปรมาจารย์วิธีปรุงยาหากใครกล้าสร้างปัญหานิกายผาอัคคีจะจัดการขั้นเด็ดขาดชายชราบนหลังเหยี่ยวเพลิงกล่าวประกาศเสียงดังฟังชัด หอหยานเทียนเป็นตัวอาคารของนิกายผาอัคคีหากนิกายผาอัคคีประกาศการเปิดให้เช่าพื้นที่สำหรับค้าขายเม็ดยาก็เท่ากับบอกเป็นในให้คนของตำหนักมุกอัคคีย้ายไปดำเนินกิจการที่หอหยานเทียนและหากขุมกำลังภูผาพฤกษาต้องการสร้างปัญหาทางนิกายผาอัคคีจะออกหน้าปกป้องทันที สิ่งนี้ยืนยันได้ว่านิกายผาอัคคีจะช่วยตำหนักมุกอัคคีหาทางออกเพียงแต่ปัญหาดังกล่าวจำเป็นต้องใช้เวลา ดังนั้นการเปิดพื้นที่ค้าขายจึงเป็นการแก้ไขสถานการณ์เบื้องต้น เมื่อผู้คนได้ยินประกาศของชายชราพวกเขาก็มุ่งหน้าไปที่หอหยานเทียนทันที เหยี่ยวเพลิงบินได้สูงมากผู้เชี่ยวชาญจากนิกายผาอัคคีไม่ธรรมดาเลยจริงๆเฉินเซี่ยงพึมพำในใจเขารู้ดีว่าท้องฟ้าในภูมิภาคขุนเขาวิถีรังสรรค์มีแรงกดดันลึกลับเป็นข้อจำกัดในการห่อเหินทว่าเหยี่ยวเพลิงสามารถโบยบินราวกับไม่ได้รับผลกระทบเสียด้วยซ้ำเฉินเซี่ยงเดินไปพร้อมกับคนอื่นๆขณะที่คิดว่าตนเองสมควรจับจองพื้นที่สำหรับค้าขายเม็ดยา ไม่รู้ว่าเม็ดยาสถานเทพจะเป็นที่นิยมของผู้คนในเมืองนี้หรือไม่ เฉินเซี่ยงพึมพำอย่างสงสัยปัจจุบันเขาเหลือศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ไม่มากนัก จึงตัดสินใจว่าจะขายเม็ดยาสถานเทพ เมื่อตัดสินใจได้ดังนั้นเขาก็เปิดตัวแผ่นข่ายพลังผกผันเวลาเพื่อให้คู่แฝดเหมยจิงเพาะปลูกบุปผาเทพห้าสีเพิ่มเติมทันที พี่สาวเหมยเหยาปัจจุบันเจ้าเหลือเม็ดยาสถานเทพอยู่เท่าไหร่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามในช่วงที่ผ่านมาสู้เหมยเหยาได้ลงมือกลั่นปรุงเม็ดยาสถานเทพเพื่อส่งเสริมรากฐานพลังของหญิงสาวคนอื่นๆเหลืออยู่สิบห้าเม็ด เป็นเพราะบุปผาเทพห้าสีมีไม่มากนักสู้เหมยเหยากล่าวตอบ เฉินเซี่ยงพยักหน้าเขาคิดว่าตนเองจะต้องกลั่นปรุงเม็ดยาสถานเทพด้วยตราประทับโอสถทะลวงฝ่าวิธีการนี้จะช่วยส่งเสริมรากฐานพลังให้กับกลุ่มบุปผางามแห่งพระราชวังหยกได้รวดเร็วกว่า เขาคิดว่าหากคู่แฝดเหมยจริงได้ทะลวงระดับพวกนางจะสามารถเพาะปลูกสมุนไพรได้รวดเร็วยิ่งขึ้น สิบห้าเม็ดยาถือว่าไม่น้อยหากค้าขายได้ทั้งหมดก็จะได้รับศิลาเซียนวิถีรังสรรค์กว่าหนึ่งร้อยก้อนเพียงพอให้ใช้ประโยชน์ได้อีกนานทีเดียวเฉินเซี่ยงกล่าว เขาเดินเข้าไปในหอหยานเทียนก่อนจะสอบถามกับชายชราผู้รับผิดชอบการเช่าซื้อพื้นที่ค้าขาย การเช่าซื้อพื้นที่ค้าขายมีราคาค่อนข้างสูง การเช่าพื้นที่ราคาต่ำสุดจะเป็นการตั้งแผงลอยโดยมีค่าเช่าเป็นวันละสิบตำลึงผลึกจักรพรรดิสำหรับผู้คนทั่วๆไปล้วนถือเป็นราคาที่สูงมาก แต่แน่นอนว่าราคานี้ไม่ได้ระคายขนหน้าแข้งของเฉินเซี่ยง นอกจากนี้ราคาค่าเช่ายังแพงขึ้นตามระดับชั้นกล่าวคือพื้นที่ในชั้นสามจะมีค่าเช่าแพงสุดทว่านิกายผาอัคคีได้จัดสรรเป็นห้องโถงกว้างภายในมีทั้งห้องรับรองห้องลับสำหรับปรุงยารวมไปถึงห้องพัก เฉินเซี่ยงตัดสินใจเช่าโถงกว้างบนชั้นที่สามซึ่งเขาจ่ายค่าเช่าไว้ล่วงหน้ากว่าสิบ วัน ปัจจุบันมีปรมาจารย์วิธีปรุงยามาที่นี่ไม่มากนักเป็นเพราะการเปิดพื้นที่ค้าขายนี้เป็นการแก้ไขสถานการณ์เบื้องต้นให้กับตำหนักมุกอัคคี ดังนั้นคนที่เช่าพื้นที่เปิดกิจการมักเป็นคนของตำหนักมุกอัคคีเสียส่วนใหญ่ ยามนี้เฉินเซี่ยงจะต้องเตรียมเปิดกิจการของตนเองเขากล่าวถามไปยังเหอฟงหยวนว่าแม่คนงามฟงหยวนเจ้าคิดว่าข้าสมควรเปลี่ยนชื่อเม็ดยาหรือไม่ แน่นอนว่าชื่อเสียงของเม็ดยาสถานเทพอย่อมเลื่องลือมาถึงที่นี่แต่หากคนของภูผาพฤกษารับรู้ว่ามีการขายเม็ดยาสถานเทพพวกมันจะต้องมาที่นี่ทันที ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชื่อชื่อเสียงของเม็ดยาสถานเทพจะช่วยให้ดำเนินกิจการได้อย่างสะดวก และต่อให้เจ้าเปลี่ยนชื่อเม็ดยาแต่ด้วยผลสรรพคุณย่อมทำให้ภูผาพฤกษารับรู้ได้ว่าแท้จริงมันก็คือเม็ดยาสถานเทพเหอฟงหยวนกล่าวหากเจ้าขายเม็ดยาอยู่ในพื้นที่ของนิกายผาอัคคีข้าคิดว่าขุมกำลังภูผาพฤกษาจะไม่กล้าบุกมาอาละวาด เฉินเซี่ยงพยักหน้าจากนั้นจึงเขียนป้ายหน้าร้านว่าขายเม็ดยาสถานเทพเสร็จสรรพเขาก็นั่งลงบนเก้าอี้เอนหลังตรงหน้าร้านด้านใน ปัจจุบันเป่ยยู่ยู่สกัดเนื้อหายันตราวิถีรังสรรค์ในตำนานจากความทรงจำของหัวหน้าคณะอาวุโสที่ปรึกษานิกายคชสารมังกรได้สำเร็จแล้วและยามนี้นางกำลังถ่ายทอดไปยังเซียวเซียงหลิน ด้วยพรสวรรค์ของเซียวเซียงหลินเฉินเซี่ยงจึงต้องการให้นางทำการเรียนรู้ก่อนเมื่อถึงเวลาที่นางอย่างถึงก็จะสามารถให้การชี้แนะแก่คนอื่นๆได้รวดเร็วกว่า เม็ดยาสถานเทพหรือว่าจะเป็นเม็ดยาที่มีสรรพคุณช่วยให้ขอบเขตท้าภพเซียนระดับสูงสุดทะลวงระดับสู่ขอบเขตท้าภพเทพได้ทันที ชายชราอ่านป้ายหน้าร้านของเฉินเซี่ยงแล้วจึงหันไปมองหน้ารุ่นเยาว์ผู้ติดตามทางด้านหลังด้วยสีหน้าประหลาดใจ ผู้อาวุโสรอบรู้ยิ่งนักเม็ดยาสถานเทพมีสรรพคุณตามที่ท่านกล่าวไม่มีผิดเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มพลันลุกจากเก้าอี้เอนหลังหากเดาไม่ผิดท่านสมควรเดินทางมาจากขุนเขาพฤกษาวิธีรังสรรค์ ใช่แต่ผู้ที่กลั่นปรุงเม็ดยาสถานเทพมีเพียงเฉินเซี่ยงเท่านั้นอย่าบอกนะว่าเจ้าคือ ชายชรากล่าวละล่ำลักเขาเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเฉินเซี่ยงมาก่อน ใช่แล้วข้าคือเฉินเซี่ยงเขายิ้มพยักหน้า จริงหรือนี่ข้าต้องการซื้อเม็ดยาสถานเทพมานานมากชายชราค่อนข้างประหลาดใจขณะที่ไม่อยากเชื่อเสียทีเดียว เม็ดละสิบศิลาเซียนวิถีรังสรรค์แน่นอนว่าข้าคือเฉินเซี่ยงตัวจริงเสียงจริง ฉะนั้นข้ารับประกันว่าเม็ดยาสถานเทพนี้เป็นของแท้เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มหากมีผู้แอบอ้างทำการขายเม็ดเป็ดยาปลอมนิกายผาอัคคีจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดดังนั้นผู้อาวุโสบายใจได้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ